กูเจอกลุ่มใหญ่มันสะพานเหล็กสะพานเหล็กข้าทหารสะพานเหล็กข้าทหาร
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
มานี่มานี่
มาตรง
รอปั๊มก่อนรอปั๊มก่อน
ปั๊ม
จะเล่นตรงนั้นมึงระวังตกน้ำนะเว้ย
สามแยกสามแยก
เต็มเลยสัตว์
สามแยกสามแยกกลับมากลับมา
กับซวย
พี่ปั๊มมันยังไม่เห็นพี่
สามแยกสามแยกสามแยกมาตรงสามแยก
มึงเลิกฮัลโหลใคร
ใครไม่ถึง
ใครสั่งลงอ่ะมึงสั่งลงตำแหน่งดีๆนะเว้ยมึงหาจุดลงดีๆนะ
การรถสีแดงนะ
กรอบบนรถรอเลยตัวนึงปากรอบบนรถรอเลยตัวนึง
พอไหมพอไหมมาหมดยังมาหมดยัง
มายังพูดใครคนท้าย
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงมานี่ผมอยู่ท้ายสุดผมอยู่ท้ายสุดไม่มีแล้ว
มาขยับมา
ไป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 
ตามมาเลยตามมาเลยมา
ไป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 
แต่มึงไหวเพื่อน
เด้งศพออกไวๆนะเว้ย
ฟังลงกันดีๆฟังลงกันดีๆรักเพื่อนได้เยอะ
โฟกัสเอาศพออกนะ
เบรกดิอย่าเบรกดิ มาขับมาขับมา
ด้วยการเล่นดึงเอา
กูชนเลยนะกูชนเลยนะกูชนเลยนะ
ชนเลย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 
มั่นใจมั่นใจ
กูลอยกูลอย
ไปไปข้างหลังไปข้างหลังรีบไป
กูหลอดนะ
โฟกัสรถโฟกัสรถสีแดง
โฟกัสรถสีแดงโฟกัสรถสีแดงลงจะลงจะลงจะลงรถสีแดง
ลงไปลง
เฮ้ยชนข้างสะพาน
ลมหน่อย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 
สีแดงโฟกัสรถสีแดง
ลงรถสีแดงลงรถสีแดง
ตัวเมียตัวเมีย
เพื่อนลงแล้วเพื่อนลงแล้ว
วงแรกวงแรก
เฮ้ยลงแรกลงแรกลงแรกพี่ลงมาแล้ว
ปืนโฟกัสหน่อยปืนโฟกัสเลยปืนเพื่อนหน่อยปืนเพื่อนหน่อย
ปืนไปอยู่หลังบ้านมันตัวนึงนะชนได้อยู่ชนได้อยู่โซนโซนโซน
ปืนเล่นบนเขาได้นะ
ไม่มาปืนเห็นบ้านนีออนนีออนตัวเนี้ยโอ้ยชน
ลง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 
พี่ต้องไปซ้ายมือ
มึงนวดได้นะ
ไอ้เหี้ยสีเหมือน
ปากแล้วกูปากแล้วปากแล้วส่งมาส่งมามึงส่งมามึงส่งมาไม้มาหลังบ้าน
ขึ้นรถมาขึ้นรถมาขึ้นรถมา
พี่ปั๊บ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 
ดึงไปดึงส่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 งกลับไป
โอ้แม่งโดนหน้าแดงแม่งแบบเหมือนกันไอ้นี่เลย
ที่เราได้กับคุณไปที่เราได้กับคุณไปตายเหี้ยอะไรมึงเอามาดิมึงฆ่ามันมึงส่งมันมา
เอาศพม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 าพี่ศพมาพี่ศพมาพี่
มาหน่อยมาหน่อยเอาตัวหลุดหน่อยมาตัวหลุดหน่อยเอาตัวหลุดหน่อย จะหมดแล้วจะหมดแล้วมึงเอาขวาหน่อย แบกให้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  เอาแบกให้เดี๋ยวแบกให้
ไปก่อนไปก่อนไป
ซ้ำหน่อยซ้ำพี่ตึ๊ด
แต่กีนังมันชอบเล่นตรงนี้เหรอวะที่มันชนะSMD มันก็เลยพี่มาจากข้างหลังอะเป็นไงมั่งหลย
ได้อยู่พี่ได้อยู่
ตรงไหนหลวมมาตรงไหนหลวมมาพี่เหลย
ลุยมึงเอาแท็กมาดิลุยลุยลุย
ขึ้นรถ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 
พัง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 จับแยก
ผม
ไปก่อนเลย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 
จับดิลุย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 ตรงสะพานลุย
กูมา ข้างไหนจะเล่นปะ
เฮียโง่แก๊งโคตรควายเลยเฮียกระจอก
แตกสอง แตกหมดเลยแตกหมดเลย เติมดิกูลงความนะลงกูความรู้ความหน้าสะพานหน้าสะพานลงความ ได้อยู่มันไปทางนี้แล้วมันไปทางร้านค้าแล้วลงกูเติมดิ เกณฑ์มันหนีมันหนี ไปพี่เกต
มึงมาตรงนี้หน่อยมึงมาหน้าหากูตรงดอกไม้หน่อยตรงลูกซีทีสาม
ตรงไหน
ทีสามแยกทีสามแยก
มายิง
กำลังรถแดง
เขียวยิงเด็กหัวเขียว
มันหลุดไปแล้วมันหลุดไปแล้วมันหลุดไปแล้ว
ทีสามแยกมาทีสามแยกหน่อยนะบอ ทีสามแยกทีสามแยกไฟกูแล้วทีสามแยกหน่อยตรงปืนเร็วเร็วเร็ว
เปลี่ยนไม้เปลี่ยนไม้เปลี่ยนไม้เดี๋ยวไปไง
ขึ้นมา
ทีสามแยกทีสามแยกสามนี่เฮีย
ไหวชิวไหวชิว
ได้กักได้ ในไฟคือแล้วเอาไว้ข้างหลังเลยน้องไว้ข้างหลังเลย
เอาคือเรา กูต้าเข้า
แยกมาช่วยหน่อยปืนสองปืนสองตัว
มึงจะหนีไปไหนเฮีย
ซ้ำไปซ้ำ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  พี่กดให้พี่กดให้
อย่าหลุยหลุยอย่าหลุย หลุยนี่พี่โทเอง
เฮ้ยมันมีนีออนนีออนนีออนอยู่คันนึงหลังไฟเราหลังไฟเรา หลังไฟเราสีดำ
กูไล่อยู่พี่กูไล่อยู่กูไล่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ไรเด่นไรเด่นสีดำสีดำ ไปไหนแล้วอ่ะ
ใครพี่เก็ตบ้าพี่เก็ตบ้า
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ตรงสะพานมาเอาเพื่อนหน่อย
ตรงไหนตรงไหน
สะพาน
ได้พี่ได้พี่
สะพานแยกกันเนี่ยมันกำลัง ไรเด่นนะสีดำนะ
ตามพี่เกตหน่อยไปตามพี่เกตหน่อย
พี่เข้าวงมาแล้วพี่เข้าวงมาแล้วไปช่วยเพื่อนตรงสะพานหน่อย
อาซัมรถเอาศพออกดิ อาซัมรถเอาศพออกย้ายศพนะ มันจะหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอวะ ไปข้างบนข้างบนเขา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 เห็นป่ะบนเขาไรเด่น
เอ้ยปืนบนเขาบนรถ ไรเด่นไรเด่นตามบนเขาไรเด่นบนเขาปืน
นีออนดำนีออนดำนีออนดำ
ยังอีกไกลเลยเฮียมึงยังอีกไกลสัตว์ยังอีกไกลอย่างพวกกูไอ้เฮียยังอีกไกล
ลั่นจัดไอ้เฮีย เฮ้ย EMP มัน
ถือศพถือศพ
ไอ้เฮีย EMP มันแรงกว่าที่นู่นอีกเหรอวะ
ถือศพถือศพถือศพซ่อมรถมันยังมีตัวหลุดออกไป
พี่เกตอะไรไม่พอบอกได้เลยนะครับพี่
ได้ครับได้ครับได้ครับ
แล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยพี่เอาศพไปกักสองคนอ่ะขอมาพี่หนึ่งคนดิ ทางที่เรามาทางที่เรามา ทางที่เรามา
ที่เรามา
ตามพี่มาทางที่
มารวมหน่อยมึงมารวมหน่อยมึงมารวมหน่อยมึงเอาศพรวมนับศพเด้มึงนับศพก่อนบอกเพื่อนนับศพก่อน หน่อยรวมศพนับศพแล้วรวมเอาเอทีมออกเลยไปจบมันเลเบลก็ได้ไว้หน่อยอย่าช้าบอกเพื่อนนี่มันยังอ่ะ
มายังตรงสะพานทางที่เรามาที่จะกักศพอ่ะ
บ้างเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ไปในไฟ
เอาศพทิ้งไว้ได้ไหมแล้วมากับพี่คนนึงก่อน
ได้พี่เกต
ครับ
พี่เกตศพพี่เกตมีกี่ศพของพี่
สองครับสอง
ได้พี่ป่ะ
แป๊บเดี๋ยวไปเอาให้
ได้แพทไปเอาศพยัง
คนนึงมันมี4 ศพ
เอาหลัง
กลับมาเอาศพรอบแรกแล้วพี่เกนจิ
ไปเอาศพด้วย
เดี๋ยวไปเอารอบสอง
ตรงนั้นที่เราไปทิ้งเหลือไหม
เอาศพหน่อยใคร
ไม่เหลือพี่ไม่เหลือตรงนั้นไม่เหลือแล้ว
โอเคเฮ้ย
มาตรงไปเอา
โอ้ยพี่เกตโอ้ยอันนี้กากควายเหรอพี่
เออกักควายครับ มันมีตรงนี้ตัวหนึ่งนะพี่กักเมื่อกี้เพื่อนน่าจะเอาไปละคันสีขาว
ไม่มีแล้วมั้งเอ้ยเหมือนว่ามันนะพี่ไรเด่นแกมันนะ
มาเอาศพในไฟ
ก็ได้พี่ไปเอาศพหลังไฟมีศพ
มา
เมื่อกี้เห็นศพอยู่3 ศพอะ
ตรงไหนอะ อ๋อหลังไฟใช่ปะ
หลังไฟมันยังมีศพบ้างหลังศพก็ไปถือ
เอ้ยมีรถหลุดไปนะขับไปตรงสะพานค่ายทหาร
ฟังนะมีอะไรได้หลุดไปคันนึงตรงค่ายทหารนะ
ปืนสี่
แยกศพก่อนไหมอันไหนคนไหนจะถือปืนบ้างอะ
เฮียมะเขือเดี๋ยวแก๊งมึงโดนกูด้วยไอ้สัตว์สเต็ปโหดแก๊งมึงไอ้ควาย
พอแล้วนะไม่ต้องบัฟละรีบขึ้นรถพอแล้วไม่ต้องบัฟละ
ถูกปะวะเนี่ย
มีใครศพปืนจะสลับไหม ตรงเนี้ย ไอ้แพ้ที่ศพเลยอ่ะ
แป๊บนึงพี่เพิ่งไปเอามาเดี๋ยวขอจกก่อน
ไม่น่าจะปืน มีใครศพปืนจะสลับปะ
มึงไปจกเลเบลก็ได้มึงไปจกเลเบลก็ได้
เฮ้ย
เอามาไปเลเบลไปเลเบล
ไปหมดเลย
ไปเลเบลไปเลเบลบนเลเบลบน
ไปด้วยกันเลยไปเลเบลบนไปเลเบลบนไปเลเบลบน
ตัวไหนใต้ดินยังมีบทไว้คุยเฮียแล้วตัวไอ้สัตว์นี่ขี้อ่ะ
เอาให้หมดเอาให้หมด
อะไรเนี่ย
คุ
คุยอะไรคุยอะไรเฮียใต้ดินคุยอะไรใส่เฮียคุยใต้ดินคุยอะไรสัตว์คุยใต้ตัวใต้ดินคุยอะไรกูได้ทุกตัวกูได้ทุกตัวไอ้คุยกูได้ทุกตัวไอ้เฮีย
ไปพี่เตยไปพี่เตยไปพี่เตย
ไปไปเบลบนไปเบลบน
น้อง
ก็อย่าเพิ่งห่อนะ
ไอ้โบ
ว่า
โบเจอพาวเจอพาวเจอพาว
ฮัลโหลเบาๆน้อง
เอาอะไรวะ
พาวทะเลทรายพาวทะเลทราย
ทำอะไรก็บอกดิ
มาสลับศพสลับศพ
มีปืนสี่เนี่ย
เอาไหมมือหมึกไปมือหมึกไป
กูว่าคิดจะพูดที่อะไร
ไอ้มึกเหรอ
ไอ้สัตว์ ไอ้เฉินนะ
เอาศพปืนสี่
เมื่อกี้ผมเห็นไรเด่นหลุดไปคันนึงนะตรงไอ้น่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ
ค่ายทหาร
มึงรีบขึ้นรถเดี๋ยวมึงนับดิมีเท่าไหร่กูเห็นเพื่อนโดนเราออกไปคนนึงชัวร์ๆกูไม่ไหวมันปืนสั่งก็บอกกดกูคนเดียวไม่ไหวเมื่อกี้มึงนับดิมีกี่คนนับไปหน่อย
หมดไหนมายังเปล่าอ่ะ
เพียหายปะ
ไปไหนอะไปเบลใช่ปะไปเบลใช่ปะ
ไอ้พี่แตงเจอพาวดิ
เจอแล้วมาแล้วถึงแล้ว ถึงแล้ว
มาเส้นขอบไปบนก่อนก็ได้
แล้วรีก่อนเอดีรียาเลยนะใครยัง
เอาให้หมดนะแอนตี้โดสอะไรมึงเอาให้หมดนะ
มึงฟังกูนะมึงฟังกูนะกูมึงเดี๋ยวมึงเล่นแบบว่า ไม่ต้องสนใจเฮียอะไรเลย ใช้เม็ดเงินเล่นกับมันมึงเอามันให้พัง
เอาเหมือนที่เราเคยเล่นตอนนั้นพี่เจ๊
มึงไม่ต้องไปแคร์มันเลยต่อไปเนี่ยไอ้เหี้ยมันโตแล้วมันไล่กดคนอื่นอ่ะไม่น่าปล่อยให้แม่งโตหรอกกูน่าจะกระทืบแม่งแต่แรกไอ้เหี้ย
สวย
โอ้โห เม็ดเงินเล่น
กูหัวกูมีอารมณ์เลยทีนี้
ไปเลเบลอีกรอบนึงผมเอง
อารมณ์ครับอารมณ์อะไรครับพี่
อ้าว
มันหลุดไปตัวหนึ่งใช่ป่ะ
เองเหรอ
ตัวหนึ่งเพื่อนหายหนึ่ง
เราทิ้งเพื่อนนี่หว่า
บอกแล้วอย่าปล่อยให้โตน้องปล่อยให้โตไม่ได้หรอก
พี่รีบลงมากดดี
อันนี้ปลาหมอขางกระดำป่ะพี่
ฮะไม่ใช่ครับอันนี้ปลาทับทิมครับดูผิดแล้วน่ะ
เจอกันอีกเนาะพี่เจอกันอีกเนาะ
เฮ้ยทำไมไม่ปล้นมือถือ
เอ้ยตัวไหนใต้ดินวะไอ้เหี้ยตัวไหนใต้ดินวะแถวเนี้ยไอ้เหี้ย
คุยอะไร
อะไรชนอะไรชนมึงชนอะไรแล้วคุยอะไรคุยอะไรเหี้ยคุยอะไรคุยอะไรคุยอะไรเหี้ยจ่อคุยอะไรคุยอะไรเหี้ยคุยอะไรตัดได้ตัวไอ้เหี้ยไม่ต้อง เหี้ยเชี่ยเหี้ยเชี่ยคุยอะไรเหี้ยเชี่ยคุยคุยคุยเชี่ยเหี้ยเชี่ยคุยมาเลยมาเลยคุยคุยเหี้ยจ่อคุยอะไรคุยอะไรเหี้ยมาเลยมาเลยมาเลยคุยอะไรคุยอะไรเหมือนเดิมไม่ได้เฉยคุยอะไรคุยอะไรเหี้ยจมคุยอะไรเหี้ยจมเหี้ยจมคุยเหี้ยเสียงใต้ดินเลยคุยเหี้ยจ่อไอ้เหี้ย
ใต้ตีนใต้ตีน
เร็ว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 เฮ้ยไหวเนี่ยแกมึงเนี่ยนอนเป็นผักเลยสัตว์
คุยอะไรแล้วคุยอะไรเหี้ยตัวเกาะเหี้ยตัวเกาะบารมีควาย
แล้ว
คุยอะไรคุยอะไรเสียงยังจมเลยคุยเหี้ยตัวจมเหี้ยตัวจมเหี้ยจมเหี้ยจมคุย
ควายยี่ขยะ
คุยอะไรเหี้ยติ่มไม่ใช่ติ่มคุยเหี้ยโนเนไม่ใช่ใต้ดินคุยอะไรคุยเหี้ยชั้นต่ำคุยคุยเหี้ยชั้นต่ำคุยอะไรคุยอะไรเหี้ยกระจอกเหี้ยไม่ได้แก่คุยเหี้ยแก่เหี้ยแก่คุยเหี้ยแก่คุย คุยอะไรแก๊งยังแก่เลยเหี้ยคุยเหี้ยโดนรุ่นใหม่คุยใหญ่เหี้ย
ไหนโดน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 เฉินเฉินไหนโดนไหนโดน
คุยอะไรคุยอะไรแล้วคุยอะไรเหี้ยจอก คุยเหี้ยจมเหี้ยจมคุยเหี้ยจมคุยเหี้ยจมเหี้ยจมคุยอะไรคุยอะไรเหี้ยจมคุยเหี้ยใต้ดินขยะเหี้ยคุยเสียงอย่างดินเลยคุยเสียงอย่างดำดินเลยขยะเหี้ยคุยอะไรคุยอะไรคุยคุยมึงล้อดินล้อดิขยะล้อดินคุยมึงล้อดิกระจอก
ฮัลโหลน้องมันไปแล้วน้องหรอ
โอเคพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กลับมากลับมากรุ๊ปเลยพี่ว่ามัน
กลับมา